เอาไปยึดเลย
หาเขาก่อนกัน
ปวดแขน ของเก่าเขาอยู่ผล โอ้ยนี่ละยาย ยกออก เอามาทำไมไม่ไงนวล มาพี่
มีแต่ปูมีน้ำแล้วเดียวบ่นี่
เอาออกมา โอ้ โอ้ย นี่ก็งึดไหลนี่ เอานี่เอาไปห้อยห้อย
แต่ของผมอันไหนนี่
เอื้อนมาเอาพี่น้องไปซื้อว่างได้ก็เอื้อนเอา ห้อยไปน้ำค้างนี่
เดี๋ยวของผมอยู่ไหนมา
อยู่นี่ละสามอัน เอาไป
ของเขาสามของเจ้าสาม
สามสี่อันก็ไปรอดไม่ยายเมื่อทลายยายไปเนี่ย
ที่เอาไปโปงน้ำจากหัวนะ
ยายแล้วแล้วยานั้นแม่จึงเก็บไป
ไปสิแม่นเออ
หน้าปูงนั่นน่ะเออห้อยไปหั่น
เอิ้นชื่อนามสกุลนำ
มาเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน
ไปแม่ไม่ละไป
เป็นไงบัวผ้าเป็นไง ตาคำพูล่า ไงดีคำพูล่า
โอ้ยโอ้ยย่อยๆไปแดกสัก
มา
ครับ
ตาขึ้น
มาเด้อ
กันเป็นกีฬา ให้เพิ่นกินน้ำกัน ไปตำๆ
ตาบัวภาคคำพุล่าใหญ่พ่วงน้ำมงคุณมาเอาเด้อ
น้องเฮาไอ้เส้น
หน้าท้องพุ่นคำพุล่าก็มาเอาเด้อข้าวสาก ญาติพี่น้องที่ร่วมรักไปสุคน
ปูมึงบ่เอิ้นมาติปูมึงเอิ้นมา
มาเด้อปูลูกก็มาเด้อ
ผู้ใดผู้ใดเนาะจากนั้น
เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่แหละ
ใหญ่บริการ